สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแทรกเตอร์ แทรกเตอร์จัดว่าใหญ่ครับ หรือว่ารถไถ อดีตเคยแรงปัจจุบันนี่แรงกว่าเดิมครับ Ford เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ ขับเคลื่อน four wheel ครับ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นี่เทอร์โบครับคันนี้หกสูบเทอร์โบ รีดมาได้ร้อยยี่สิบห้าตัวครับ จัดว่าใหญ่มาก power แล้วก็ดูบึกบึนดีครับ <laughs> เสียงเทอร์โบนี่สะใจเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่สี่สูบ วันนี้พาพี่น้องมาดูหกสูบขับเคลื่อน four wheel ตัวนี้ผลิตที่เมืองนอกนะครับ Ford New Holland เขาเขียนว่า New Holland เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ ขับเคลื่อน four wheel เล่นงานเจ็ดแสนคิวครับ โอ้ มันมีซึมอะไร น่าจะเป็นกระปุก power ครับ โอ้ท่อเลดด้วย ล้อหน้านี่แปดน็อตนะครับ ล้อหลังก็แปดน็อต โอ้นี่ซื้อมาจากลพบุรี สายดันอย่างเดียวครับ โอ้ซีรีส์ห้าร้อย งานไร่แม่นี ไร่แม่นีเจริญทรัพย์ โอ้โห กระหึ่มทีเดียวครับ มีแต่รถแรงๆมาเลยครับ เอ้คันนี้นี่ <laughs> ถือว่า <laughs> อ๋อ จัดไปครับ ไม่มีติดกระบะ อุ้ย วิกเตอร์ห้าร้อยก็มาพี่น้อง เอา เรามาดูฟอร์ดกันก่อน วิดีโอชุดนี้จะเน้นที่ Ford เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์นะครับ เป็นรถที่ซื้อจากเก่านอก ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณห้าหกแสน ฟอร์ดก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับ ทน แข็งแกร่ง อะไรถูกอีกต่างหากครับ เออ เทอร์โบใหญ่นะครับ แม่เสียงปู้ไม่ค่อยออก อันนี้เดิมๆมาสีเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ แต่ว่าก็ดัดแปลงเป็นกรองดักฝุ่นอย่างดี โอ้เราข้างใหญ่มากครับ ไปเลยลูกพี่ สายดันยกให้เขาครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดในบ่อแถวนี้ อาจจะไม่ยังไม่เจอช็อตเด็ดครับ ผมชอบที่ทรงเขาใหญ่แล้วก็ยาวครับ เรียบร้อย กองละห้าครั้งจบครับ หกสูบเทอร์โบ ร้อยยี่สิบห้าแรงม้าหมดแล้วพี่น้อง มาเยอะครับ อ้าวเจอเจ้าร็อกมาแล้วครับ อันผมสะใหญ่เลย เบาเด้อร็อกเบาเด้อ เอฟ วี แซด ร้อยเก้าห้า งานเจ็ดแสนคิวครับโอ้ดินมหาศาล โอ้ร็อกคันนี้ช่วงล่างใหญ่มาก โอ้ไม่ใช่ร้อยเก้าห้าด้วยนี่ วางเครื่องใหม่ครับ โอ้น่าจะใหญ่ สองสี่ศูนย์หมดแล้ว บักใหญ่เลย อ่ะสายดันครับสายดัน ดันเบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง โอ้น้ำมันนี่เชื้อเพลิงวันละพันอยู่ไหมนี่ โอ้ ดันข้างนะครับซ้ายขวาและตรงกลางจบเลย สะใจมากครับ <laughs> ไรแม่ โอ้ไรแม่นางไรแม่นี่ โอ้ เรียบร้อยครับ เอาตกตากอีกนิดครับ ช่วงล่างแห้ง ช่วงหลังแห้งครับ <laughs> เอา อีซูซุครับ อีซูเดกา เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบมาแล้ว สามร้อยหกสิบแรงม้าครับ อจกไร่แม่นีเจริญทรัพย์ โอ้สามร้อย สิบตัวนี่ไม่ธรรมดาครับมาเนี่ย จะซีใหญ่ ก็เป็นรถห้างนะครับ ออกห้างมาก็สวยอยู่แล้วใช้สิบปีสบายๆครับรถใหม่ๆ เอา ยังตื่นเต้นอยู่กับ Ford เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ครับ หรือว่าเก็บ กองหนึ่งนี่แกเล่น เล่นสามจบเลยครับ โอ้พลังช้างจริงๆ โอ้ดันกระจายครับ แรงมาเยอะพลังเยอะก็ ดันสบายเลยล่ะครับงานนี้ เรียบร้อย ขับนี่ คนขับตกเย็นนี่ต้องจวดได้พี่น้องยังสั่นเมื่อยได้นี่ เดี๋ยวขิ้งเบิดได้นี่ โอ้ เอาเลอร์มีซึมนิดครับ เอา เอฟ เอ็กซ์ แซด สองร้อยเจ็ดสิบมาแล้วครับอิซูเดก้า <laughs> อยู่นู่นครับอยู่นู่น ก็สวดทรงองเอวแต่งซิ่งเหมือนกันครับ วิ่งใส่เลยครับเจ้าฟอร์ด ก็ยัง ถือว่าเป็นรถที่แข็งแกร่งระดับติด หนึ่งในสามของโลกนะครับเจ้าฟอร์ด อ้าว สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับไม่ธรรมดา โยกโชว์หน่อย ไอ้ยะ วันนี้ไม่มีติดลมให้พี่น้องได้ชมกันครับ สนใจเข้าดูได้ครับ youtube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย หรือว่าต้องการปรึกษาเรื่องรถดำหรือว่ารถแทรกเตอร์หรือว่ารถขุดนะครับ รถบรรทุก หรือว่าเครื่องจักรหนัก สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเข้าไปดู youtube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลายครับ จบด้วย Ford New Holland เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ หกสูบเทอร์โบครับ รีดมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวสะใจจริงๆครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ